Is not about how they voted before, but who do they want to see leading this country in the Brexit negotiations and leading this country for the future.
We in Labour understand that getting the right deal, one that secures our country's interests for the long term, will be challenging.
สวัสดีครับ พบกับ Bloomberg Highlights กับผมอิกบรรพตธนาเพิ่มสุขและทีมงานครับ เป็นช่วงที่จะมาวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบโลก และทำความเข้าใจ แต่ว่าทำความเข้าใจอย่างเดียวไม่พอนะครับ เราจะต้องค้นหาโอกาสในการลงทุนไปพร้อม ๆ กันครับคุณผู้ชมครับในวันที่ 8 มิถุนายน 2560 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ของประเทศอังกฤษ แล้วก็เป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ที่จะมาชี้ชะตานะครับว่าอนาคตของประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 3 ของสหภาพยุโรปนั้น เขาจะเดินหน้ากันต่อไปอย่างไร แล้วก็ถือว่าเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์ที่จะมาชี้ชะตาว่าอนาคตของประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกนั้นจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรครับ ข้อมูลจาก The Global Financial Centers Index บอกว่าปีนี้ครับยังคงจัดอันดับให้ลอนดอนรักษาตำแหน่งแชมป์ศูนย์กลางทางการเงินของโลกเอาไว้ได้แม้ว่าตลอด 20 ปีที่ผ่านมาอาจจะมีบางช่วงครับที่สูสีกับนิวยอร์กแต่ว่าโดยภาพรวมยังเหนือกว่าครับนี่คือข้อมูลชุดที่ 1 เก็บเอาไว้ในใจก่อนนะครับตัดภาพไปดูข้อมูลชุดที่ 2 จาก bloomberg นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นจริงครับธนาคารยักษ์ใหญ่ระดับโลกกำลังตัดสินใจย้ายพนักงานออกจากลอนดอนไปที่อื่นครับเช่น JP Morgan Deutsche Bank Morgan Stanley ตอนนี้ประกาศย้ายพนักงานรวมกว่า 9,000 คน และตามกราฟิกที่เห็นอยู่นี่นะครับอีกหลายแห่งเตรียมย้ายพนักงานไปที่แฟรงก์เฟิร์ตและดับลินครับ เรามาไล่เลียงทำความเข้าใจชุดข้อมูลทั้ง 2 ภาพกันก่อนนะครับมาเริ่มต้นวิเคราะห์ภาพแรกครับสิ่งที่ถือว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ประเทศอังกฤษนั้นยังคงเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกมีอยู่ 2-3 ประเด็นครับประเด็นแรกนั่นคือเรื่องของ time zone นั่นคือการที่ช่วงเวลาของการทำธุรกิจในประเทศอังกฤษนั้นไปคาบเกี่ยวกับทางด้านของสหรัฐอเมริกาไปคาบเกี่ยวกับเอเชียไปคาบเกี่ยวกับตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นเรื่องของความแตกต่าง time difference ในแต่ละทวีปนั้นไม่มีผลครับประเด็นที่ 2 คือเรื่องของการปฏิรูปทั้งเรื่องของกฎหมายและเรื่องของภาษีซึ่งเขาไม่ได้ปฏิรูปในวันนี้นะครับแต่ว่าปฏิรูปมาตั้งแต่ 30 ปีที่แล้ว ในสมัยที่ทางด้านของคุณมาร์กาเร็ตแทชเชอร์นั้นเป็นผู้นำอยู่ครับท่านไปบอกนักลงทุนอย่างนี้ครับท่านบอกว่า you ต้องการอะไรบอก I มาเลยต้องการอยากจะให้แก้ไขตัวบทกฎหมายตรงไหนอยากจะบอกนะครับว่าระบบราชการตรงส่วนใดที่ยังคงช้าอยู่บอกมาเดี๋ยว I จัดให้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าระบบการเงินของประเทศอังกฤษนั้นได้รับการพัฒนาปฏิรูปไปทั้งระบบผลคืออะไรครับผลคือมาตรฐานถูกยกระดับขึ้นมาและเกิดความโปร่งใสเพราะฉะนั้นเม็ดเงินจะไหลไปที่ไหนล่ะครับถ้าไม่ใช่กรุงลอนดอนส่วนประเด็นที่3เนี่ยนะครับคือผลประโยชน์ที่ได้รับจากการที่เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปนั่นคือ Passport Right คุณผู้ชมลองจินตนาการดูนะครับว่าเวลาที่เราเดินทางไปที่ต่างประเทศ เราจะต้องมีพาสปอร์ตถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นทางด้านของประเทศอังกฤษก็เปรียบเสมือนกับเป็นพาสปอร์ตสู่ยุโรป เป็นสะพานเชื่อมครับจากนักลงทุนที่อยู่ทางฝั่งของเอเชีย จากนักลงทุนที่อยู่ทางฝั่งของสหรัฐอเมริกา ถ้าหากว่าตั้งใจอยากจะลงทุนในฝั่งของยุโรปนั้น จะต้องผ่านประเทศอังกฤษ แล้วจะต้องเข้ามาลงทุนที่นี่ เพราะที่นี่สะดวกสบาย one stop service อยู่ที่นี่ที่เดียวได้ทุกอย่างครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายว่าทำไมคนที่ทำงานด้านการเงินจำนวนมากเขาใฝ่ฝันครับว่าสักครั้งในชีวิตอยากจะทำงานที่ลอนดอน ล่าสุดตามกราฟิกเลยนะครับ มีกว่า 700,000 คนมากกว่าปารีสกว่าเท่าตัว และมีบริษัทด้านการเงินทั่วโลก 251 แห่งไปตั้งสำนักงาน และก็ยังเป็นศูนย์กลางของการซื้อขายเงินตราต่างประเทศเกือบครึ่งหนึ่งของทั้งโลก ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนสัดส่วน 22% ของเศรษฐกิจอังกฤษทั้งประเทศครับ นั่นคือภาพปัจจุบันที่ถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์ของประเทศอังกฤษที่เป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกนะครับ ในเมื่อข้อดีมากมายขนาดนี้คุณผู้ชมสงสัยเหมือนผมไหมล่ะครับว่าเพราะอะไรครับถึงเกิดภาพที่ 2 ภาพของการโยกย้ายพนักงานจากกรุงลอนดอนไปที่ประเทศอื่น เรื่องนี้มีคำอธิบายจาก JP Morgan ไปฟังพร้อมกันครับ
2019, March 2019, when this divorce will take place, we have to be fully ready to service our clients everywhere without any sense of disruption. So have to be a seamless kind of transition. And in order to do that, of course, we have to prepare now.
ท่านพูดชัดเจนเลยครับว่านโยบายของรัฐบาลอังกฤษชุดใหม่นั้นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญครับ เนื่องจากว่าณเวลานี้รัฐบาลชุดใหม่ของรัฐบาลอังกฤษนั้นยังคงไม่ได้บอกรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับว่าอนาคตหรือว่าแนวทางในการแยกตัวออกจากสหภาพยุโรปนั้นจะเป็นอย่างไร ในเมื่อไม่มีความชัดเจน ตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญมากๆ เพราะว่าอาจจะทำให้สูญเสีย2 keyword ที่สำคัญที่สุดนะครับในแวดวงของธุรกิจการเงินการลงทุน อย่างแรกคือเรื่องของความเชื่อมั่นครับตอนนี้นักลงทุนเริ่มขาดความเชื่อมั่นในกรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษแล้วล่ะครับอย่างที่2ก็คือเรื่องของความไม่แน่นอน ความไม่แน่นอนนั้นเกิดจากความไม่รู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อไปในอนาคต และความไม่รู้นั่นคือความเสี่ยงนะครับถ้าหากว่าไปถามนักธุรกิจว่าเอ๊ะคุณชอบเรื่องของความเสี่ยงไหมร้อยทั้งร้อยต้องตอบว่าไม่นะครับถ้าหากว่าในวงเล็บคือมีทางเลือกที่ดีกว่า มีทางเลือกที่แน่นอนกว่า มีความเสี่ยงที่น้อยกว่า และอย่าลืมนะครับว่ายุคนี้คือยุคของการค้าเสรี เพราะฉะนั้นเราหันไปที่เมืองอื่นๆกันบ้างเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟรงก์เฟิร์ตของประเทศเยอรมนี เขาเร่งพัฒนาระบบนิเวศทางการเงินอย่างเต็มที่ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำไปจนถึงปลายน้ำเพราะฉะนั้นนักลงทุนเขาก็มองเห็นศักยภาพของเมืองนี้ นอกเหนือจากนี้นะครับก็ยังมีเมืองดับลินของประเทศไอร์แลนด์ ถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองที่มีขนาดเล็ก แต่ว่ามีศักยภาพสูงมาก เร่งพัฒนาเรื่องของตัวกฎระเบียบ ตัวกฎหมาย รวมถึงมาตรฐานในการที่จะกำกับดูแล ซึ่งตอนนี้มีความโปร่งใสมาก ดังนั้นทั้งสองเมืองนี้คือเมืองที่จะก้าวขึ้นมาเป็นคู่แข่งของกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษคำถามที่สำคัญที่สุดก็คือว่าณวินาทีนี้เนี่ยนะครับกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนั้นถึงจุดจบของยุคทองของการเป็นศูนย์กลางทางการเงินแล้วหรือยังครับ
Yes, there will be Some thousands of jobs that will move to other parts of the EU for things like euro clearing of derivatives and things like this. But London is very much a global financial centre.
อดีต CEO ของ Standard Chartered เขาพูดชัดเจนนะครับว่าระยะสั้นทางด้านของอังกฤษนั้นยังคงเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกครับแต่ว่าระยะยาวไม่แน่ครับถามว่าเพราะอะไรเนื่องจากว่าประเทศอังกฤษนั้นมีโอกาสที่จะสูญเสียบุคลากรทางด้านการเงินไปมากถึง 70,000 ตำแหน่งนอกเหนือจากนี้นะครับลูกค้าที่เคยมีทรัพย์สินให้ทางด้านของกองทุนที่อยู่ในกรุงลอนดอนบริหารจัดการเรื่องของความมั่งคั่งเขาอาจจะโยกย้ายเม็ดเงินลงทุนออกไปจากประเทศอังกฤษเนี่ยนะครับคิดเป็นเม็ดเงินสูงถึง 8 ล้านล้านบาทหรือว่า 12% ของตัวเลข GDP ทั้งหมดของประเทศอังกฤษครับมาเชื่อมโยงกันต่อที่ตลาดเงินตลาดทุนกันบ้างครับ ตลาดหุ้นนั้นถือว่ามีความผันผวนมากนะครับในขณะที่ค่าเงินนั้นร่วงลงมากว่า 14% สะท้อนให้เห็นว่าตลาดนั้นเริ่มที่จะรับรู้ความเสี่ยงในตลาดนี้ไปบ้างแล้วแหละครับแต่ถ้าหากว่าการเจรจา brexit นั้นจบไม่สวยก็จะส่งผลกระทบต่อสถานะการเป็นศูนย์กลางทางการเงินอย่างแน่นอนและนั่นแหละครับจะทำให้พื้นฐานเศรษฐกิจและพื้นฐานของหุ้นกลุ่มธนาคารนั้นเปลี่ยนตลาดหุ้นแนวโน้มอนาคตอาจจะร่วงค่าเงินปอนด์นั้นอาจจะอ่อนค่าลงมาเพิ่มเติมครับ ถ้าว่าเชื่อมโยงมาที่ประเทศไทยของเรากันบ้างครับจะเห็นว่าไทยอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากมายนักเนื่องจากว่าไทยนั้นส่งออกไปที่อังกฤษเพียงแค่ 1.8% เท่านั้นแต่เราในฐานะที่เป็นนักลงทุนนักธุรกิจเราต้องคิดให้รอบด้านและมองหาโอกาสซึ่งโอกาสแรกก็คือถ้าหากว่าเรานั้นเป็นคุณพ่อคุณแม่ครับอยากจะส่งคุณลูกไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนี่คือโอกาสครับเนื่องจากว่าแนวโน้มของค่าเงินปอนด์อาจจะมีการปรับตัวลดลงมาหรืออ่อนค่านั่นก็จะทำให้ทั้งค่าเทอมเองก็ดีเรื่องของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของคุณลูกนั้นก็จะถูกลงในขณะที่ถ้าว่าเราเป็นนักธุรกิจอยากจะมองหาโอกาสในการร่วมทุนอยากจะหาโอกาสในการเข้าไปซื้อกิจการอยากจะหาโอกาสในการเข้าไปซื้ออสังหาริมทรัพย์คุณภาพดีในราคาที่มีความเหมาะสมมากขึ้นตรงจุดนี้คือโอกาสของคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมครับนักวิเคราะห์เขาเห็นตรงกันเลยครับว่าถ้าจะวิเคราะห์ว่าประเทศอังกฤษนั้นจะยังคงเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกหรือไม่ต้องดูวันที่ 19 มิถุนายนที่จะถึงนี้เนื่องจากว่าวันนั้นนะครับก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเจรจาอย่างเข้มข้นระหว่างรัฐบาลชุดใหม่ของประเทศอังกฤษกับตัวแทนของสหภาพยุโรปครับระยะเวลาในการเจรจานั้นจะอยู่ที่ประมาณ 2 ปีเป็นอย่างต่ำเนื่องจากว่ามีข้อตกลงอะไรในเรื่องของรายละเอียดจะต้องพิจารณาเป็นจำนวนมาก ไม่ใช่แค่นั้นนะครับทางด้านของรัฐบาลชุดใหม่ของประเทศอังกฤษนั้นจะต้องสื่อสารกับนักลงทุนให้ดีครับต้องให้มีความชัดเจนทั้งประเด็นว่าระหว่างทางของการเจรจา 2 ปีนั้นนักลงทุนจะมีความคาดหวังในเรื่องอะไรได้บ้างระหว่างทางจะต้องเจอกับอะไรต้องบอกรายละเอียดมานะครับนอกเหนือจากนี้นะครับจะต้องบอกว่าสิทธิประโยชน์ที่ประเทศอังกฤษนั้นเคยได้รับนั้นจะได้รับน้อยลงเมื่อเปรียบเทียบกับในปัจจุบันหรือไม่อย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของ Passport Right อย่างที่ได้เล่าไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับถ้าว่าไม่มีความชัดเจนแล้วผลที่ตามมาก็คือว่าการเป็นศูนย์กลางทางการเงินของโลกอย่างประเทศอังกฤษนั้นอาจจะเป็นเพียงแค่อดีตอันหอมหวานก็ได้ครับ ปิดท้ายช่วงนี้ด้วยคำคมจากคุณพอล ซามูเอลสันครับท่านเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกันรางวัลโนเบลครับ Investing should be more like watching paint dry or grass grow. If you want excitement, take $800 and go to Las Vegas. เห็นภาพชัดเลยนะครับว่าการทาสีแต่ละครั้งกว่าจะแห้งต้องรอหลายชั่วโมง หรือแม้กระทั่งการปลูกต้นหญ้าครับกว่าจะเติบใหญ่มาเป็นต้นไม้ที่มีรากแก้วที่แข็งแกร่ง อาจจะต้องใช้เวลาหลายปี การลงทุนเช่นเดียวกันนะครับจะต้องใจเย็นศึกษาให้รอบคอบ เนื่องจากว่าการไม่รู้นั่นคือความเสี่ยง การที่เราศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนั้น จะทำให้ความเสี่ยงลดน้อยถอยลงไป และถ้าหากว่าความเสี่ยงนั้นลดลงไป แน่นอนครับโอกาสที่เราจะเป็นผู้ชนะในการลงทุนในตลาดระยะยาวนั้น ก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วย นี่คือทั้งหมดสำหรับในช่วง Bloomberg Highlights ประจำสัปดาห์นี้ครับ สัปดาห์หน้าห้ามพลาดนะครับ เนื่องจากว่าผมบรรพตธนาเพิ่มสุขรวมถึงทีมงาน Bloomberg Highlights ก็จะพาคุณผู้ชมไปวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นรอบโลก และแปรเปลี่ยนเป็นกลยุทธ์ในการลงทุนให้กับคุณผู้ชม ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับการลงทุนลงทุนมีความสุขนะครับ